เดี๋ยววันนี้มาพบกับหัวข้อ Validator นะครับ เดิมที่เราใช้ Reactor ในการสร้างตัว robot เนาะได้ประมาณ 10 กว่าล้านวิธีเนี่ยนะครับ คำถามคือ robot ที่เราคัดเลือกมาเนี่ย10 ตัว 20 ตัวแล้วแต่เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า มันจะ work จริงๆไหม แล้วมันก็เข้ากันได้หรือเปล่า ถ้าเอามาใช้ร่วมกันเนาะ ก็กดไปลูกศรข้างๆแล้วกดไปที่ Validator นะครับเขาก็จะบอกว่าเออ drop ไฟล์เลยที่จะอัปโหลดเนาะก็เลือก MQL45 จริงได้หมดแหละครับก็เลือกลากลงไป พอลากลงไปเสร็จเราก็สามารถ start ได้เลยนะครับ เขาก็จะ generate แล้วก็จะไปทิ้งใน collector ซึ่งความจริงการ valid มันผ่านอยู่แล้วนะครับ มันผ่านอยู่แล้ว เอามีตัวไม่ผ่านด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ อ๋อ น่าจะผ่านมันตามตามกันมา ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนาะ valid ที่เขาทำคืออะไรก็คลิกเข้าไป double click double click เข้าไปนะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาทำการ Monte Carlo Validation นะครับเขาทำอะไรบ้าง เขา random historical data เขา random spread นะครับ แล้วก็จัดการเรื่อง execution problem ต่างๆ นะครับ เรื่อง slippage เรื่องskip position entry หรือออกนะครับ ถ้าจะเอาทั้งหมดก็ได้คลิกทั้งหมดได้เลยนะครับ อย่างสมมติว่ามาถึงนี้กด start เขาจะจำลองเป็นเส้นว่าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกำไรจะยังอยู่ไหม เนาะแต่ความเป็นจริงอ่ะผมว่า valid ทุกครั้งอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะนะ ก็พบว่า strategy ที่เราทำมามันก็ดู valid แหละนะครับ ก็ผ่านนะ ต่อมา ดูตัวเดิมแล้วกัน สิ่งที่ต้องดูต่อก็คือ เรื่องของการทำกำไรในแต่ละช่วงเนี่ยมัน consistency หรือเปล่า ก็มาที่ stat info ข้างๆกันเนี่ยครับ เนาะก็มีเดือนลบเดือนมิถุนาเห็นไหมโดยส่วนใหญ่มันบวกหรือบวก ที่ 0.1 หลอตเนี่ยบวกไปประมาณ 36,000 กว่าจุดถูกไหมครับเพราะว่าได้กำไร 3,600 เนาะอันนี้ก็เป็นกราฟจังหวะเข้าจังหวะออกคือผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เพราะท้ายที่สุดอะเราน่าจะไม่ได้ไป pay attention ตรงนั้น จิตเราต้องอยู่กับตรงนี้ นะครับ ถ้าใครอยากให้เส้นสวยไปหลอกคนนะกดตรงนี้นะครับ optimizer นะฮะ ตัว equity balance จะเป็นเส้นตรงสวย ซึ่งมันจะฟิตกับกราฟที่มันผ่านไป ปัญหาคือมันจะไม่ดีกับอนาคตเรานะครับ เรากำลังเอาอดีตมาหลอกปัจจุบันเพื่อไปหลอกอนาคตอีกครั้งเนาะ ถ้าจะทำทำแค่ normalize พอนะครับเขาจะจัดการเรื่อง stop loss TPSL ให้ ซึ่งผมก็ไม่ทำอยู่ดี เพราะมันไม่มีประโยชน์ อนาคต TPSL เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ ส่วน walk forward optimization น่ะ มันก็จะมี setting ที่เราจะทำว่าจะแบ่งเป็นกี่ segment ใช้ out of sample เท่าไหร่ out of sample คือกราฟที่ไม่ได้มีในแท่งเทียนตอนนี้มันจะ generate ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะทำเป็น step โดยหาว่า net balance ที่ดีที่สุดเท่าไหร่นะครับ ความจริงกับผมไม่ค่อยชอบ net balance เท่าไหร่เนาะ เอาเป็น return drawdown ได้ไหม stock ก่อนนะ ลองดู คือทำให้ พารามิเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันชีวิตมันดีขึ้นนั่นแหละครับตัว walk forward เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยผ่านต้องบอกตามตรง นะครับ เดี๋ยวรอดู เขาแบ่งเป็น 5 ช่วงเห็นไหมฮะ out of sample นี่คือกราฟที่ไม่ได้มีอยู่จริงที่จะ predict ว่าอนาคตมันจะยัง work หรือไม่ work เนาะ valid ไหมเขาบอก valid แต่กำไรอะได้ไม่มากขึ้นนะ จะเอาหรือเปล่าถ้าเอาก็ accept แต่ความจริงมันต้องเขียวทั้ง 2 อันแหละนะครับ ถ้าใครจะทำตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผม ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเลยดีกว่า นะครับ ส่วนถ้าจะหา balance มันจะง่ายมากเลย มันจะทำเพื่อกำไรนะครับ คือตอนนี้เราทำแบบนี้มันทำเพื่อกำไรและทำเพื่อดอดาวเพื่อกดดอดาว ถ้าเราเลือกแค่ equity balance มันก็จะขึ้นแค่ balance มันไม่ต้องสน drawdown เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เห็นมันจะดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ตรงนี้ก็จะบวกบวกบวกไม่เชื่อผมเปิดดูใหม่ คงประมาณนี้นะครับวิธีการเนาะ พอเราทำสำเร็จเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไปแค่ไปกดดาวน์โหลด ไม่ว่าจะ MT4 MT5 ก็สามารถกดมาได้นะครับ แต่ดูไม่ค่อยดีนะครับในหลังทำดูชีวิตแย่ลงมีอันหนึ่งที่โอเคขึ้น เขาก็ full back test valid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัว acceptance criteria ที่ผมสร้างขึ้นมาก็โอ้ไม่ valid เลยใช่ไหม ก็ไม่ ไม่ valid ก็ไม่ valid นะครับ ถ้าใครขยันทำก็กดได้นะครับ มันก็สามารถให้มันรันดู validation ได้ตาม acceptance criteria เนาะ ถามว่าวิธีเล่นอย่างอื่นอีกตรงนี้ ผมว่าคงประมาณนี้แหละ ความจริงมันก็เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดเนาะ ถ้าใครฟังผมมาตั้งแต่แรกผมเชื่อนะว่า น่าจะพอ get idea แล้วว่ามัน ทำยังไงแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นหน้าสรุป out of sample monitor นะครับ ก็เป็นการ คำนวณทำนายขึ้นมาแหละ มันจะยัง work อยู่ไหม ถ้ามันแย่นะสถานการณ์ตามที่ผมบอกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวโค้ดทั้งหมดนี้เราผมแจกเนาะทั้ง MT4 MT5 นะครับ ประมาณ 10 กว่าตัว ความจริงก็ลองรันดู แล้วก็ลองเก็บข้อมูลกันดู แล้วก็เอาไป เลือกคัดเลือกตัวที่คุณชอบ ให้มันพึ่งพาซึ่งกันและกัน 2 ตัว 4 ตัว 10 ตัวแล้วแต่นะครับ ที่มันดีต่อการพึ่งพาอาศัยกัน บอทเราชุดนี้จะไม่มี martingale เพราะฉะนั้นพอร์ตแค่ไหนคุณเล่นได้ทั้งหมด นะครับ ยังไงก็เล่นได้ เพราะมันไม่ martingale เพราะมันไม่เพิ่ม lot size เพราะมันไม่เพิ่มความเสี่ยง เพราะนี่คือชีวิตจริง นะครับ บอทในอุดมคติมันควรเป็นแบบนี้นะครับ ใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ inbox ถามได้ เดี๋ยวผมรอการตรวจสอบตัวตนของ YouTube สำเร็จเดี๋ยวผม add ลิงก์แจกโค้ด robot ทั้งหมดที่มีให้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ